บิ๊กเด่น-บิ๊กโจ๊กไปคนละทิศครับคดีตู้ห่าว เรื่องของกระแสเรื่องของข้อครหาว่ามวยล้มดังกระหึ่มในหัวใจคนทั้งประเทศ เรื่องของบิ๊กโจ๊ก ผู้ fever ในช่วงนี้ยังไม่จบครับ น่าจะมีคอลัมนิสต์ได้เขียนวิเคราะห์เอาไว้ว่าการทำงานของบิ๊กโจ๊กและก็ผบ.ตร.เนี่ยมันไปกันคนละทิศคนละทางจริงๆในเรื่องของคดีตู้ห่าวจนเป็นสิ่งที่น่าเคลือบแคลงสงสัยว่าองค์กรตำรวจเนี่ย ปัญหามันยัวเยียยุบยับไปหมด ปลาเน่าคงไม่ใช่ตัวเดียวหรอกครับแต่ตอนนี้เหม็นทั้งเข่งแล้ว นะครับ บิ๊กเด่น-บิ๊กโจ๊กไปคนละทิศครับคดีตู้ห่าว เรื่องของกระแสเรื่องของข้อครหาว่ามวยล้มก็เลยดังกระหึ่มในหัวใจคนทั้งประเทศ ในเวลานี้ แม้จะยืนยัน นะครับจากหลายๆท่าน ว่าท่านทำงานเต็มที่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ภาพบิ๊กเด่นออกมายืนยันครั้งก่อนโต้คุณ ชูวิทย์นะครับ คอลัมนิสต์เขาเขียนเอาไว้ครับบอกว่าเอ๊ะยังไง คดีกลุ่มนายทุนจีนสีเทาที่มีชัยณัฐกรชัยนันท์หรือตู้ห่าวนักธุรกิจชาวจีนที่แปลงสัญชาติเป็นคนไทยซึ่งตกเป็นผู้ต้องหารายสำคัญครับระหว่างบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับร้องเพลงกันคนละคีย์คดีไปกันคนละทาง 13 ธันวาคมผบ.เด่นส่งสัญญาณมีหลักฐานเพิ่มเติมที่อาจจะดำเนินคดีตู้ห่าวในข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติเพราะมีองค์ประกอบที่เข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติได้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานผบ.เด่นเนี่ยก็บอกว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมในช่วง 1-2 วันนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมว่าอาจจะมีการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นเป็นคณะบุคคลที่มาจากต่างประเทศทางคณะทำงานนครบาลได้พิจารณาแล้วอาจจะเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับ หากมีการพิจารณาแล้วว่าเข้าข่ายก็จะมีการเสนออัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาหากมีความเห็นชอบตรงกันพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบจะเป็นอัยการเป็นการทำงานตามข้อเท็จจริงมาประกอบเป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นช่วงๆขณะนี้ยังมีการสอบปากคำเรื่อยๆเมื่อเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็จะเป็นคดีนอกราชอาณาจักรไปโดยปริยายและก็มีคณะบุคคลในต่างประเทศกระทำความผิดโดยเฉพาะการวางแผนเชิญชวนให้คนจีนเข้ามาเที่ยวและประกอบธุรกิจในไทยซึ่งเข้าข่ายความผิดอาชญากรรมข้ามชาติและเตรียมพิจารณาดำเนินคดีกับนายตู้ห่าวเพิ่มเติม โดยหากพบความผิดจริงก็จะส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาเพื่อออกคำสั่งว่ามอบหมายให้ใครเป็นหัวหน้าคณะทำงานหรือทำงานร่วมกันเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักร นะครับคอลัมนิสต์บอกต่อไปว่าที่สำคัญผบ.เด่นเนี่ย ยังบอกครับจากการได้รับรายงานจากบิ๊กโจ๊ก นะผบ.ตร.ผู้กำกับดูแลคดีแล้วก็พลตำรวจโททิติแสงสว่าง นะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แล้วก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน นะครับมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมวยล้มต้มคนดูไม่มีแน่นอนไอ้มวยล้ม นะครับ แต่เขาบอกว่าไล่หลังมาวันเดียวครับ14 ธันวาคม จู่ๆวันเดียวเท่านั้นแหละครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่ผบ.เด่นบอกเป็นผู้กำกับดูแลคดีก็ออกมาตัดสัญญาณการเอาผิดตู้ห่าวในข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติของผบ.เด่นชนิดหัวขมำ บอกยังไม่พบความผิดนอกราชอาณาจักรนะ ขณะนี้ทางทีมสืบสวนที่รับผิดชอบได้สืบสวนแล้วยังไม่พบว่าเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรของกลุ่มตู้ห่าว แล้วได้สรุปส่งไปให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ดำเนินการเรื่องนี้ด้วย โดยหากจะดำเนินคดีนอกราชอาณาจักรได้ต้องสืบสวนให้แน่ชัดก่อนว่ามีขบวนการนี้นะครับต้องเตรียมการวางแผนมาจากต่างประเทศและเข้ามาก่อเหตุในไทย บิ๊กโจ๊กบอกต่อว่า ยังบอกยาเสพติดที่ชื่อว่าแฮปปี้วอเตอร์เนี่ยที่พบในจินหลิงเนี่ยก็ปรากฏพบว่าผสมเองในไทยไม่ได้นำเข้ามา ไม่ได้พบการโอนเงินต่างประเทศนะครับ จึงยังไม่พบความผิดในส่วนนี้และยังไม่สามารถแจ้งข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติได้ นะครับ ยังแจ้งไม่ได้ นะครับเช่นเดียวกับคดียาเสพติดทั่วไปที่จับได้หากจะดำเนินคดีความผิดอาชญากรข้ามชาติก็ต้องพิสูจน์ได้ว่ามีการวางแผนนำเข้ามาอย่างชัดเจนหรือไม่ เพราะหากนำเสนออัยการแล้วก็จะสั่งไม่ฟ้องอ้าว ในขณะเดียวกันคุณชูวิทย์บอก มันใช้เฮลิคอปเตอร์ขนมันใช้เครื่องบินขน ข้ามชาติเข้ามามีขบวนการไม่ข้ามชาติได้ยังไงและเขามีหลักฐานอันนี้14 ธันวาคมนะบิ๊กโจ๊กพูดอย่างนี้กลับลำของบิ๊กเด่นอีกที นะครับผมไม่รู้จะเชื่อว่าใครดีใครเลวแล้วนะในเวลานี้ เพราะทุกคนมันเปื้อนไปหมดนะครับ เปื้อนความเชื่อที่ ว่าไม่ดี ของสังคมไปแล้วนะครับนะ คอลัมนิสต์ก็บอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้จะเชื่อใครดีอะ อาชญากรรมข้ามชาติแต่วันนี้โชคดีนะได้ข่าว DSI ลงมาดูแลเพิ่มเติมแล้ว นะครับอัยการก็ลงมารับเรื่องไปแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยครับ ที่มี คนอย่างคุณชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวในเวลานี้เขาจะเคลื่อนไหวได้ผลประโยชน์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าได้อะไรมาจากสายการเมืองไหนหรือว่าใครอยู่เบื้องหลังเขาไม่ทราบเลยครับแต่ว่าความผิดที่เกิดขึ้นนี้มันมีมูลจริงๆประชาชนได้ประโยชน์จะเชื่อใครดีครับหลายคนเกิดคำถามระหว่างผบ.เด่นกับบิ๊กโจ๊กมีอะไรในกอไผ่มากกว่าหน่อไม้หรือเปล่า แม้ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะออกตัว เมื่อถูกสื่อทักว่าผบ.ตร.ให้ข้อมูลว่าพบข้อมูลนะให้ข้อมูลนะว่าพบข้อมูลแล้วอะว่าเข้าข่ายผิดอาชญากรรมข้ามชาติในทำนองนี้ นะ ว่าน่าจะได้รับข้อมูลการสืบสวนมาจากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วยในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนและเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งฟ้องผู้ต้องหาตามกฎหมาย ส่วนในชุดสืบสวนของตัวเองนั้นเป็นการตั้งขึ้นมาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อกำกับดูแลและร่วม ย้ำว่าร่วมนะฮะร่วมเฉยๆ เพื่อนำความเห็นส่งไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเท่านั้นร่วมทำส่งให้ผบชน.และผบชน.เนี่ยเป็นคนทำจริงๆเหมือนคุณชูวิทย์ว่านั่นแหละ หลังการดำเนินคดีกลุ่มนายทุนจีนสีเทาโดยเฉพาะกับตู้ห่าวผู้ต้องหารายสำคัญ นะดูเหมือนจะนิ่งดูเหมือนจะไม่มีอะไรคืบหน้าจากข้อหาความผิดที่เคยแจ้งเอาไว้แถมตำรวจชุดที่สืบสวนเกี่ยวกับคดีนี้กลับพุ่งเป้าเอาผิดตม.ที่ปล่อยให้กลุ่มทุนจีนเข้ามาในประเทศชนิดเอาเป็นเอาตาย นะฮะ พอการดำเนินคดีกับตู้ห่าวดันมามีความขัดแย้งร้องเพลงไม่ตรงคนละคีย์ของตำรวจผู้มีอำนาจมวยล้มต้องคนดูก็เลยผุดขึ้นมาในหัวใครหลายๆคนอีกครั้งครับ มันเป็นซะอย่างนี้ครับ ปลาเน่า คงไม่ได้มีตัวเดียวครับ แต่เวลานี้เหม็นไปทั่วแล้ว
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580